สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพลับพลึงพันแก้อาการรองช้ำกันค่ะ อาการรองช้ำคือโรคที่เกิดจากการอักเสบบริเวณพังผืดใต้ฝ่าเท้า มีการเจ็บปวดบริเวณส้นเท้าเวลาลงน้ำหนัก เช่นตอนตื่นนอนตอนเช้าค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆ อาการปวดนั้นก็จะดีขึ้นค่ะ สาเหตุของโรครองช้ำเกิดจากการใช้งาน เช่น ใส่ส้นสูง วิ่งนานๆ ยืนนานๆ เป็นต้นค่ะ หรือน้ำหนักตัวที่มากเกินไป โครงสร้างร่างกายที่ผิดปกติ เช่น อุ้มเท้าสูง เท้าแบน หรือเท้าคว่ำค่ะ การวิ่งหรือการเดินในพื้นแข็งค่ะ ใบพลับพลึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก กล้ามเนื้ออักเสบ ปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่ไม่ถึงกับกระดูกหักนะคะ และยังสามารถใช้อยู่ไฟในคุณแม่หลังคลอดได้อีกด้วยค่ะ วิธีการทำพลับพลึงพันนะคะ เราจะเลือกใบพลับพลึงที่ไม่ได้อ่อนมากนักค่ะ นำมาล้างและตากให้แห้ง หลังจากนั้นจะนำมาปิ้งกับไฟค่ะ ให้พอนิ่มนะคะ เมื่อนิ่มได้ที่แล้วเราก็จะรอให้ความร้อนเย็นตัวลง และนำมาพันบริเวณข้อเท้า หรือตรงบริเวณอื่นๆที่เรามีอาการปวดนั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะ คือใบพลับพลึงพันแก้อาการรองช้ำ แต่นอกเหนือจากรองช้ำนะคะ เรายังสามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปดูแลกล้ามเนื้อบริเวณส่วนอื่นๆ หรือข้อส่วนอื่นๆที่มีอาการปวดได้อีกด้วยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ และสำหรับวันนี้หมอบ้านยาขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมอบ้านยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ